คุณยายพาไปซื้อมื้อเช้านี่ น้ำก็ไม่ได้อาบได้มื้อเช้าพาเมียไปซื้อทุเรียนน่ะน้ำก็บ่อาบเพราะว่าย่านทุเรียนเหมิดก่อนย่านเมียบ่ได้กินพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย มันเลิศสุดมันแต่ คนว่าอุ้ย โอ้ ปักฝรั่งมันเป็นบ่าวซั่นน่ะ มันเป็นหวาดมันเป็นบ่าวมันหมักแนวนี้สันหาขวมเอ้ย ว่าผัวกูเป็นบ่าวเลยไหม คนเป็นบ่าวน่ะมันมึงหาขวมเอ้ย แซ่บ ไปเลย แซ่บ มันกรอบนอกนุ่มในมันแซ่บ เป็นตาแซ่บตาแซ่บที่บอกให้แซ่บมันกรอบนอกนุ่มในเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิกัดให้เบิ่ง เป็นเส้นเป็นเส้นดู หมุนอีกแล้ว หมุนในหมุนดีเบิ่งเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ ทุเรียนหมอนทอง สดสด ปิ้งปิ้งสดคือได้ขึ้นพุ่นอ่ะ มันกินข้างๆช่วยเบิ้งพี่หน่อย กรอบนอกนุ่มในนี่บอกให้ <laughs> เล่นฉันไม่แต่งเลยนะ โอ้ยกินอ่างอ่างกันอีกแล้วเดี๋ยวนี้มาคนน่ะ มีแต่พูดใหญ่ๆพี่น้อง พูดน่ะโอ้ตกแต่มี พูดน่ะสีเบิ้ง หวาน ไม่ได้เอามีดมาเนาะเอามีดมาผ่าเนาะ แล้วมันแซ่บมันแซ่บพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นแกเบิ้งกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในพี่น้องเอ้ยของแซ่บบ้านเฮา ก็พอจำแม่ สมาลำคาญแท้ มันหมุน มันสิหยำเบิ่ง น้อง แซ่บ แซ่บแต่มันแต่